สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพื่อนพิม ชาแนล ค่ะ วันนี้เพื่อนพิมพ์จะมาทำนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ยำมังคุดนะคะ ยำมังคุดใส่กุ้งสดนะคะ กุ้งสด มังคุด แล้วก็บีทรูท แล้วก็พริก แล้วก็มะนาวนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ให้ดูชัดๆเนาะ กุ้งสดจ้า ลวกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มังคุด มังคุดแกะเนื้อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พริกกับมะนาวนะจ๊ะ พริกเราก็ใส่ไม่เยอะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นพริกป่นผสมนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวจ้ะเพื่อนๆ มายำกันเลยนะจ๊ะ นี่ กระมังบะเรอบะเรอบะเรอบะร่านะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ กุ้งสด ง่าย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  พริกนะจ๊ะนะจ๊ะ พริกนะจ๊ะ แล้วตามไปด้วยนี่จ้ะพี่น้อง บีทรูทบีทรูท จืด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  จะมีน้ำ จะมีน้ำแบบชุ่มชุ่มฉ่ำฉ่ำนะจ๊ะ เป็นน้ำที่ จากเนื้อมังคุดจากเพื่อนๆเนาะ อ่า บีทรูทก็ใส่ลงไป สีสันอาจจะ เข้มข้นจี๊ดจ๊าดจวดจวด สีขาวจ้ะ ทำแบบง่ายๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า มะนาวจ้ะ มะนาว ใส่ลงไป <laughs> เพื่อนพิมพ์ก็ จัดจ้านเลยค่ะวันนี้จ้ะ นะ ตามไปด้วยพริกป่นนะจ๊ะ พริกป่นจืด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  อ่ะ เพื่อนๆดู นี่จ้ะ กุ้งสด กุ้งสด เห็นไหมคะ ไม่ใช่แม่ค้าแต่หน้าตาใช้ได้นะจ๊ะ โอ้นี่เพื่อนๆจ๋ามีบีทรูทอีกนิดนึง ใส่ให้หมดเลย หมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง นะจ๊ะ วันนี้ฝนตกด้วย ทำไมเรามาทานแบบ ซีดซาดอย่างนี้จ้า เพราะว่า อากาศอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อ่าเพื่อนพิมจะลองชิมนะ ชิมชิมชิม กลัวลูกค้าจะมาสั่งกาแฟนะคะรีบชิมจ้ะ รีบชิมกันเลย อือหือ พอดีมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอืม ถ้าใครป่วยปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหนาว เรียกว่าตื่นฟื้นลุกขึ้นมา วิ่งกันได้เลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> หยุดจัดขนาดนี้วิ่งกันเลย เดี๋ยวจะจัดใส่จานกันเลยนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว ง่ายๆง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ เพิ่งมานะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า รอสักครู่โปรดรอสักครู่ โปรดเถิดดวงใจ <laughs> ล้างมือเรียบร้อยแล้ว จะมาโชว์ กิบกิบกับกาบโกเก๋ เห็นไหมจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะ อร่อยเลิศอร่อยเลิศนี่จ้ะ ฮัลโหลฮัลโหลแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมพ์ขออนุญาตนะจ๊ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากจ้าเลิฟเลิฟ